Life Radio. Life is worth caring and sharing.
มีสายคุณนาทีรอพระอาจารย์อยู่นะคะคุณนาทีเชิญค่ะ
นมัสการนะพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรจ้า
แล้วก็สวัสดีคุณสุภาพรนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอรบกวนถามพระคุณเจ้าหน่อยนะครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้อะไรครับ แล้วก็หัวใจพุทธศาสนาคืออะไร ความสุขสูงสุดเนี่ยมีอะไรบ้าง
โอ้คำถามคุณนาทีน่าสนใจมาก น่าตอบสัก2 ชั่วโมงนะโยมเนาะ
<laughs> 2 เดือนค่ะพระอาจารย์
อาตมาว่าคำถามแรกก่อนก็แล้วกันคำถามแรกเนี่ยคุณนาทีถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ถ้าพูดโดยสรุปใจความเนี่ย ว่าโดย คัมภีร์เลยเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกข์ เหตุเกิดทุกข์และทางดับทุกข์ อย่างตัวอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ เรื่องคุณลุงที่มีความทุกข์เพราะลูกชายเนี่ย
ค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคืออะไรสอนให้เห็นทุกข์ ก็คือตัวความเศร้าโศกเสียใจที่อยู่ในตัวคุณลุง แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ต้องทำต่อทุกข์คืออะไรคือเข้าไปเรียนรู้สังเกตทุกข์ อันที่สองคือสาเหตุของทุกข์ สาเหตุของทุกข์เกิดจากอะไรเกิดจากความคาดหวังที่จะให้ได้อย่างใจ แล้วก็สอนให้เห็นว่า สภาวะดับทุกข์มีอยู่จริงนะ ให้เห็นศักยภาพในความเป็นมนุษย์ ที่เราจะหลุดพ้น จากความทุกข์นั้นได้ ไม่ได้แปลว่าเราจะหนีความตายได้นะ แต่ความตายที่ปรากฏจะทำให้เราทุกข์มากหรือน้อย
ค่ะ
อยู่ที่เราและเรามีศักยภาพที่จะไม่ทุกข์ได้ สุดท้ายก็คือว่าหนทางดำเนินไปสู่ความที่จะดับทุกข์นั้น ก็คือการที่เราจะรู้จักวางใจ วางท่าที แล้วใช้ชีวิตให้สอดคล้องพอเหมาะพอดีตรงตามธรรม ไม่ได้ทำอะไรตามใจ แต่ทำให้พอเหมาะ เหมือนที่ว่าเมื่อกี้คุณลุงจะต้องวางใจยังไงแล้วจะไม่ทุกข์ถ้าคุณลุงหา ใจแบบนั้นเจอ นั่นแหละ คือทางสายกลาง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าสอนคืออะไร จะพูดว่าอริยสัจสี่ก็ได้ ทุกข์
ค่ะ
เหตุเกิดทุกข์ ความพ้นทุกข์และทางไปสู่ความดับทุกข์ไอ้การดำเนินชีวิตอย่างนั้นคืออะไรก็มาสรุปลงในโอวาทปาติโมกข์ ก็คือการที่เราไม่ทำอกุศล ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตให้บริสุทธิ์ เนี่ยคือการดำเนินชีวิตซึ่งไม่ได้แปลว่าจะต้องไปรอทำที่วัดนะโยมนะ
ค่ะ
ทุกขณะแม้แต่ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ย เรากลับมาสังเกตเห็นไหมว่าใจเราเป็นกุศลอกุศลยังไง ใจตอนเนี้ย สิ่งที่เราทำตอนเนี้ย ถ้าเราหยิบมือถือขึ้นมาตอนเนี้ยเราจะคลิกดูอะไรสักอย่างเนี่ยเราทำตามอำนาจของ กุศลฝ่ายดีหรืออกุศลฝ่ายชั่ว โยมเคยเห็นมันสู้กันในใจเราไหม ตอนนาฬิกาปลุกดังตอนเช้าเนี่ย
อยากนอนต่อ
มันมีสองตัวสู้กันในหัวไหม <laughs> ไอ้ตัวฝ่ายอกุศลฝ่ายชั่วมันจะบอกเราว่านอนต่อเถอะ
<laughs>
ส่วนไอ้ปัญญาฝ่ายดีฝ่ายกุศลมันก็บอกว่าตื่นเถอะแล้วก็ใช้ชีวิตวันนี้ให้สดใสทำประโยชน์ เมื่อไรก็ตามที่เรามีสติแล้วเราก็เลือกดำเนินชีวิตตามฝั่งกุศล รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วแล้วลงมือดำเนินชีวิตตามทางนั้นได้ นั่นแหละคือหนทางในการดำเนินชีวิต ที่ถูกต้องถูกตรง นั่นคือทางสายกลาง นั่นคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะและหัวใจของพระพุทธศาสนาคืออะไร
คำถามนี้อาตมาคิดว่ามันตอบได้หลากหลายมาก ถ้าตอบตามโอวาทปาติโมกข์ก็
นะคะ
ขั้นแรกคือเห็นก่อนว่าเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์ ที่ชีวิตมนุษย์จะดำเนินไปถึงได้เนี่ยคืออะไร พระพุทธเจ้าก็ประกาศว่านิพพานเนี่ยคือเป้าหมายสูงสุด คือธรรมอันเลิศ คือบรมสุข ซึ่งเดี๋ยวจะกลับไปตอบคำถามที่2ของคุณณทีพอดีเลยว่าเนี่ยแหละคือสุขสูงสุด แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าสุขนั้นคือคำกำกวมที่ทำให้เราสับสน เพราะสุขมันมี2แบบ แบบที่1คือสุขที่เป็น feeling เป็นความรู้สึกเป็นอารมณ์ ที่เกิดจากการได้กินของอร่อย ได้อยู่ในห้องที่เย็นสบาย ได้ยินเสียงที่ไพเราะ ได้ยินคำชม สุขแบบนี้คือสุข feeling แต่สุขอีกคำหนึ่งคือสุขที่ตรงข้ามกับคำว่าทุกข์ในอริยสัจ ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าทุกข์เกิดจากการที่เราไปคาดหวัง แล้วใจเราไม่สมอย่างนั้น ไม่ได้อย่างใจ เราก็ทุกข์ใจเศร้าโศกหงุดหงิด เพราะฉะนั้น สภาวะที่เรียกว่านิพพานเนี่ย มันไม่ได้สุขฟีลลิ่ง ไม่ใช่สุขแบบได้เสพ แต่มันคือสุขที่ไม่มีทุกข์ ตัวที่ว่าเมื่อกี้ ในคัมภีร์ท่านเปรียบเทียบอย่างนี้คุณโยมว่า ถ้าให้เลือก ระหว่างคนที่เป็นโรคเรื้อน แล้วคันมากๆ แล้วได้เกา โยมว่าการได้เกาที่คันมันไหม
มันมากบางคนยิ่งเกายิ่งอัน
คันยิ่งคันยิ่งมันยิ่งมันยิ่งเกายิ่งเกายิ่งคัน
ค่ะ
สนุกใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ความสุขจากการได้เกาที่คันเนี่ย มันก็ดีเนาะ แต่ถามว่าสุขแบบไม่มีที่คัน ที่จะต้องเกาเนี่ย จะดีกว่าไหม
ดีกว่า
มันเลยมีสุขสองอย่างไงโยม
ค่ะ
สุขแบบแรกคือการสุขที่ได้เกาที่คัน มันคือสุขจากฟีลลิ่งทั้งหลายที่เราตั้งความอยากไว้ก่อน อยากจะได้กิน อยากจะได้เจอ อยากจะได้รัก อยากจะได้พบ แล้วเมื่อได้มันก็สุข แต่มันเป็นสุข ที่ ตอบแทนประเดี๋ยวประดาว แลกเปลี่ยนกับการโหยหา แย่งชิง ไขว่คว้า แต่สุขอีกแบบมันคือการจัดการภายใน ที่คุณลุงที่ป่วย แล้วยอมรับความจริงเห็นความสุขตรงหน้าว่าลูกชายเข้มแข็งและเติบโต คุณลุงลดความคาดหวังในใจลง แล้วความทุกข์ก็หายไป มันไม่ต้องตามเกาที่คัน เพราะมันดับความคันจึงไม่ต้องเกา เนี่ยแหละคือบรมสุข
Life Radio. Life is worth caring and sharing.